สวัสดีค่ะ นักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ของครูทุกคนนะคะ วันนี้มาเจอกับครูในวิชาภาษาไทย วันพุธที่ 24 มิถุนายนนะคะ ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 6 แล้วที่เราเจอกันในการเรียนออนไลน์นะคะ เป็นสัปดาห์สุดท้ายที่เราจะเจอกันในการเรียนออนไลน์นะคะอีกไม่กี่วันเราก็จะเปิดเทอมแล้ว เดี๋ยวเราก็จะได้เจอกันในโรงเรียนนะคะ เจอเพื่อนๆ เจอคุณครูนะคะ แต่ในการเรียนครั้งนี้นะคะ ในการเปิดเทอมครั้งนี้ นักเรียนจะต้องเตรียมตัวเป็นพิเศษเยอะกว่าที่ผ่านๆมานะคะ สิ่งที่นักเรียนต้องเตรียมนะคะ ในการเปิดเทอมครั้งนี้แน่นอนว่าอย่างแรกจะต้องเป็นอุปกรณ์การเรียนนะคะ เหมือนที่ผ่านๆมา ต่อไปนะคะ สิ่งที่นักเรียนต้องเตรียมอีกนั่นก็คือหน้ากากอนามัยและเฟสชิลด์นั่นเองนะคะ เพื่อที่จะป้องกันตัวเองจากเชื้อโรคต่างๆนะคะ ตอนนี้โรคระบาดโควิด-19 นะคะ ก็ได้ลดเบาบางลงแล้ว แต่เราก็ยังต้องระมัดระวังในการสัมผัส การเล่นนะคะ การเว้นระยะห่างกันอยู่ดีนะคะ ให้นักเรียนเตรียมมาด้วยนะคะสำหรับวันนี้นั้นนะคะ ครูก็ยังอยู่ที่คำยืมที่มาจากภาษาต่างประเทศนะคะ นักเรียนพอจะเอาขออภัยค่ะ นักเรียนพอจะเดากันออกไหมคะว่าครูจะพูดถึงภาษาอะไร ถ้านักเรียนดูจากพื้นหลังแล้ว นักเรียนก็น่าจะเดาออกนะคะ นั่นก็คือภาษาญี่ปุ่นนั่นเองนะคะ ภาษาญี่ปุ่นก็จะมีเข้ามาในภาษาไทยก็เยอะนะคะ ถ้านักเรียนมองผ่านๆนักเรียนอาจจะบอกว่าไม่เยอะนะคะ แต่ถ้านักเรียนเจาะลึกเข้าไปแล้ว นักเรียนก็จะรู้ว่าภาษาญี่ปุ่นนั้นมีเข้ามาในภาษาไทยเยอะเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ภาษาญี่ปุ่นนะคะ ญี่ปุ่นเป็นประเทศที่มีอารยธรรมที่เป็นเอกลักษณ์และมีความเจริญก้าวหน้าในหลายด้าน ทั้งด้านเทคโนโลยีนวัตกรรมต่างๆ ด้านเศรษฐกิจนะคะ เป็นต้น ไทยเรามีการติดต่อกับญี่ปุ่นและได้รับวัฒนธรรมรวมถึงภาษาของญี่ปุ่นมานะคะ จากการค้าขายแลกเปลี่ยนสินค้าเป็นส่วนใหญ่ อีกทั้งคนไทยเริ่มนิยมศึกษาเล่าเรียนภาษาญี่ปุ่นเป็นความรู้เพิ่มขึ้น ทำให้ภาษาญี่ปุ่นเข้ามาปะปนกับไทยเราอย่างกลมกลืนนะคะ ต่อไปเรามาดูประวัติการติดต่อกับชนชาติญี่ปุ่นกันบ้างนะคะ ไทยกับญี่ปุ่นเริ่มติดต่อสัมพันธ์อย่างเป็นทางการในสมัยสมเด็จพระเอกาทศรส เมื่อพ.ศ. 2148 ถึง 2153 แห่งกรุงศรีอยุธยา โดยมีโชกุนอิเยยาสุ ประกาศอนุญาตให้ไทยทำการค้ายังประเทศญี่ปุ่นโดยเสรีนะคะ คนญี่ปุ่นที่เข้ามาค้าขายก็ได้มาตั้งบ้านเรือนอยู่รอบนอกกรุงศรีอยุธยานั่นเองนะคะ ปัจจุบันยังเรียกบริเวณนั้นว่าบ้านญี่ปุ่นนะคะ บ้านญี่ปุ่นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา นักเรียนก็สามารถไปเที่ยวกันได้นะคะ เขาเปิดให้เยี่ยมชมนั่นเองนะคะ ต่อไป ลักษณะของคำภาษาญี่ปุ่นกันบ้าง 1. การเรียงคำเข้าประโยคในภาษาญี่ปุ่นจะแตกต่างกับภาษาไทย เพราะภาษาญี่ปุ่นจะใช้ประธานบวกกรรมบวกกับกริยานะคะ ต่อไป 2. ภาษาญี่ปุ่นไม่มีวรรณยุกต์ เช่น กิโมโน ซาบะ วาซาบิ เป็นต้นนะคะ 3. คำยืมภาษาญี่ปุ่นที่นำมาใช้ในภาษาไทย มักใช้คำทับศัพท์ เช่น ยูโด ซากุระ ซูชิ นะคะ ยูโดคืออะไรคะนักเรียน ยูโดก็คือการต่อสู้ชนิดหนึ่งของ ญี่ปุ่นนั่นเองนะคะ ต่อไปเรามาดู คำยืมภาษาญี่ปุ่นที่เข้ามาในภาษาไทยนะคะ เขาบอกว่า คำยืมในภาษาญี่ปุ่นจะแบ่งออกเป็น2ประเภท นะคะ ประเภทที่1ก็คือคำยืมที่ใช้ในชีวิตประจำวัน นะคะ เรารับมาโดยวิธีการทับศัพท์โดยตรง คือออกเสียงตรงกับคำเดิม หรืออาจจะปรับเสียงไปจากคำเดิม เพียงเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้สะดวกในการออกเสียงในภาษาไทย ในที่นี้จะแบ่งคำยืมออกเป็นหมวดหมู่ โดยจะกล่าวถึงคำยืมภาษาญี่ปุ่นและความหมายนะคะ ต่อไปนี้ก็คือ 1.1 นะคะ คำที่เกี่ยวกับอาหารนั่นเองนะคะคำที่เกี่ยวกับอาหารมีอะไรบ้าง เช่น โชยุ โชยุก็คือน้ำซีอิ๊วญี่ปุ่นนั่นเองนะคะ 2 ซาบะนะคะก็คือชื่อปลาชนิดหนึ่งนะคะ เทมปุระ ก็คือกุ้งชุบแป้งทอดหรือที่เราเรียกกันว่ากุ้งเทมปุระนั่นเองนะคะซุกิยากินะคะก็คือชื่ออาหารญี่ปุ่นชนิดหนึ่งนะคะ ที่ครูพูดมาส่วนมากแล้วนักเรียนก็จะรู้จักทั้งนั้นนะคะต่อไปคำที่เกี่ยวกับกีฬาและศิลปะการป้องกันตัวกันบ้างนะคะ เช่น คาราเต้ คาราเต้ก็คือศิลปะการต่อสู้ด้วยมือเปล่านะคะโดยใช้อวัยวะต่างๆเช่นมือเท้าศอกศีรษะ ที่ฝึกจนแข็งแกร่งนะคะหรือ เคนโด เคนโดก็คือศิลปะการต่อสู้ป้องกันตัวเองอีกประเภทหนึ่งเหมือนกันนะคะ ซูโม่ ซูโม่ก็คือมวยปล้ำของญี่ปุ่นที่นักเรียนรู้จักกันนะคะเทควันโดก็ใช่นะคะ ยูโดก็ใช่นะคะยูโดก็คือกีฬาที่เป็นศิลปะการต่อสู้เหมือนกันนะคะต่อไป 1.3 คำที่เป็นตำแหน่งนักรบนะคะและนักรบญี่ปุ่นนั่นเองนะคะมีอะไรบ้างคะนักเรียนพอจะรู้จักไหมคะ ซามูไร ซามูไรก็คือทหารดาบญี่ปุ่นนะคะ นินจา นินจาก็คือสายลับของญี่ปุ่นนั่นเองนะคะ โชกุน โชกุนก็คือตำแหน่งจอมทัพของญี่ปุ่นนะคะต่อไป 1.4 คำเบ็ดเตล็ด คำเบ็ดเตล็ด เบ็ดเตล็ดนะคะคำเบ็ดเตล็ดมีอะไรบ้าง เช่น กิโมโน กิโมโนก็คือชุดประจำชาติของญี่ปุ่นนั่นเองนะคะ เกอิชา ก็คือผู้หญิงญี่ปุ่นที่มีศิลปะ และวิชาชีพในการปรนนิบัติผู้ชาย โชกุน โชกุนก็คือ ชื่อส้มชนิดหนึ่งนะคะ ซากุระ ซากุระก็คือดอกไม้ประจำชาติญี่ปุ่นนั่นเองนะคะ หรือแม้กระทั่งเยนนะคะ เยนก็คือหน่วยมาตราเงินของญี่ปุ่นนั่นเองนะคะ ต่อไป 2 ประเภทที่2เราบอกว่าคำยืมญี่ปุ่นที่มีชื่อเฉพาะนะคะ คำยืมภาษาญี่ปุ่นส่วนใหญ่ที่นำมาใช้ในภาษาไทยจะมีลักษณะเป็นชื่อเฉพาะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคำที่เป็นยี่ห้อสินค้าจะมีมากมายเลยนะคะ นอกจากนั้นจะเป็นชื่อเมือง ชื่อดารา ชื่อนักร้อง หรือชื่อ ตัวการ์ตูนต่างๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ประเภทที่1นะคะ 2.1 ข้อ ชื่อยี่ห้อสินค้ามีอะไรกันบ้างนะคะ ก็มีชื่อยี่ห้ออาหารนะคะ ชื่อยี่ห้ออาหารเช่น โดโซ โดโซก็คือชื่อขนมอบกรอบนะคะ ทาโร่ที่เราชอบกินกันก็คือชื่อขนมกรอบๆหรือปลาเส้นปลาสวรรค์นั่นเองนะคะ เบนโตะก็ใช่นะคะ เมจิก็คือชื่อยี่ห้อนมนะคะ ฮานามิก็คือขนมนะคะ กูลิโกะก็คือชื่อขนมเหมือนกันนะคะ ต่อไปมาดูชื่อของยี่ห้อรถกันบ้างนะคะ ยี่ห้อรถยนต์นะคะ มีอะไรบ้างคะนักเรียน ยี่ห้อรถยนต์ที่เป็นของญี่ปุ่นมีอะไรบ้างคะ ฮีโน่ ฮอนด้า มาสด้า โตโยต้า อีซูซุ พวกนี้นะคะ ก็คือของญี่ปุ่นทั้งนั้นเลยนะคะ ยี่ห้อรถจักรยานยนต์กันบ้างคะนักเรียน มีอะไรบ้างคะ ยามาฮ่า ฮอนด้า ซูซูกิ คาวาซากิ นั่นเองนะคะ ต่อไปมาชื่อยี่ห้อของแป้งและเครื่องสำอางกันบ้างนะคะ มี โคโดโมก็ใช่นะคะ โคคูริวนะคะ ยี่ห้อเครื่องสำอาง บิโอเรก็ใช่นะคะ ชิเชโดก็คือ เครื่องสำอางเหมือนกันนะคะ ซึ่งมีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ต่อไปเรามาดูยี่ห้อเครื่องใช้ไฟฟ้ากันบ้าง ยี่ห้อเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ ก็คือซันโย มิตซูบิชินะคะ ฮิตาชิ โตชิบะนะคะ พวกนี้ก็มาจากภาษาญี่ปุ่นทั้งนั้นเลยนะคะ ต่อไปเรามาดู 2.3 ชื่อภูเขาและชื่อเมืองกันบ้างนะคะ ชื่อภูเขาและชื่อเมืองนะคะ อ๋อขออภัยค่ะ 2.2 ก่อนนะคะ 2.2 ชื่อดารานักร้อง ชื่อการ์ตูนนั่นเองนะคะ เช่น นักร้องของญี่ปุ่นมีอะไรบ้างคะ นักเรียนทราบไหมคะ คูมูระ ทะคุยะนะคะ เคียวโตะ มาโคโดะนะคะ มาโคโตะ พวกนี้นะคะ ญี่ปุ่นทั้งนั้นเลยนะคะ ต่อไปเรามาดูที่ 2.3 ชื่อภาษา ของญี่ปุ่นที่เป็นภูเขานะคะ และชื่อเมืองนะคะ ชื่อภูเขาและชื่อเมืองที่เรารู้จักนะคะ แน่ๆเลยว่าต้องเป็นภูเขา ฟูจินั่นเองนะคะ ชื่อภูเขาที่เรารู้จัก ชื่อเมืองก็จะมีโตเกียว โอซาก้านะคะ อะไรอีกคะนักเรียน เกียวโตนะคะ ฮอกไกโดนะคะ ที่นักเรียนชอบไปนะคะ นักเรียนบางคนเคยไปแล้วนะคะ กับผู้ปกครองอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะเป็นชื่อดังของเขานะคะ ต่อไปเรามาดูที่ 2.4 กันบ้างนะคะ ชื่อร้านภัตตาคารและโรงแรมต่างๆนะคะ เช่น ไดอิชิ โออิชิ เป็นต้นนะคะ นอกจากนี้ยังมีเครื่องใช้เครื่องแต่งกายอื่นๆอีกนะคะ เช่น นาฬิกาไซโก้นะคะ ฟิล์มสีฟูจินะคะ เป็นต้นนะคะ การยืมคำภาษาญี่ปุ่นเข้ามาในไทยนะคะ ถึงแม้จะนำเข้ามาใช้เป็นจำนวนน้อยกว่าภาษาบาลี ภาษาสันสกฤต ภาษาเขมรพวกนี้นะคะ อังกฤษจีนก็ตามนะคะ แต่ก็แสดงให้เห็นถึงอิทธิพลแห่งความสัมพันธ์ในด้านต่างๆ ระหว่างชนชาติทั้งสองชนชาติได้ดีเลยทีเดียวนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเกี่ยวกับการติดต่อทางเศรษฐกิจทำให้เรารับภาษาญี่ปุ่นเข้ามาใช้ในไทย มีทั้งคำที่ใช้ทั่วไปในชีวิตประจำวัน และคำที่เป็นชื่อเฉพาะ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นชื่อสินค้านั่นเองนะคะ หรือชื่อยี่ห้อต่างๆนะคะ เป็นไงกันบ้างคะนักเรียนสำหรับภาษาญี่ปุ่นง่ายกันไหมคะ นักเรียนอาจจะคิดไม่ถึงว่าภาษาญี่ปุ่นนั้นมีเยอะขนาดนี้เลยเหรอ เพราะว่ามันจะน้อยกว่าภาษาอื่นๆนะคะ แต่ถ้านักเรียนเจาะจงเข้าไปในประเภทต่างๆที่ครูบอกนะคะ นักเรียนจะรู้ว่ามีเยอะพอสมควรเลยทีเดียวนะคะ เป็นไงกันคะสำหรับภาษาญี่ปุ่นวันนี้นะคะ ครูก็ขอจบไว้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันในวันเปิดเทอมนะคะนักเรียน หวังว่าทุกคนจะเตรียมตัวมาอย่างดีนะคะ ในวันเปิดเทอมแล้วเราเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ